กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านนะครับวันนี้วันอังคารที่ 7 กันยายน 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นวันนี้ท่านผู้ชม 13,821 คน และจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ย518 คน ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่ยืนยันด้วยผลตรวจ RT-PCR เพียงอย่างเดียวนะครับ 13,815 คนนะส่วนเรื่องของการตรวจเชิงรุกเนี่ยนะวันนี้เนี่ยนะครับเป็นค่าเฉลี่ย 7 วันย้อนหลังนะผมย้ำนะว่าเป็นค่าเฉลี่ย 7 วันนะจากเมื่อวานที่ผมรายงานไปเนี่ยประมาณสัก 47,000 กว่าคน แต่ณวันนี้เนี่ยการตรวจเชิงรุกย้อนหลัง 7 วันเหมือนกันนะครับ 48,646 คนนะและก็มีผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยที่เข้าข่ายการติดเชื้อเนี่ยนะครับตรวจโดย ATK Antigen Test Kit เนี่ยนะครับ 1,112 คน ตรงนี้เนี่ยก็บวกลบคูณหารเนี่ยรวมๆกันไปประมาณสัก 15,000 ณ ขณะนี้เรามีจำนวนผู้หายป่วยกลับบ้านเนี่ย 16,737 คน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าบวกลบคูณหารหักลบกบหนี้กันแล้วท่านผู้ชมเราจะมีจำนวนเตียงว่างเนี่ยประมาณสักพันกว่าๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันสำหรับคนที่ป่วยแล้วหายป่วยกลับบ้านนะก็วันนี้เนี่ยเรามีจำนวนผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ไม่ว่าจะรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลทั่วไปนะหรือจะเป็น Home Isolation Community Isolation หรือแม้กระทั่ง Hospital นะณขณะนี้เรามีจำนวนผู้รักษาตัวอยู่ประมาณสัก 145,465 คนแต่ตัวเลขพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวซะส่วนใหญ่นะครับส่วนผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงที่อาการหนักเนี่ยนะครับเรามีถึงประมาณสัก 4,487 คนและก็เป็นผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนะครับ985 คนผมก็ขอให้ผู้ป่วยทุกท่านเนี่ยนะครับปลอดภัยหายป่วยกลับบ้านไวๆแล้วกันเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้241 คนนะซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณสัก250 อัพทุกวันเลยนะก็ถือว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยลดลงท่านผู้ชมแต่ถ้ามันจะดีที่สุดคือเป็นศูนย์เลยดีที่สุดนะครับเรามีผู้เสียชีวิตสะสมณวันนี้เนี่ย 13,283 คนนะก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะเสียใจแบบมากๆเลยแล้วกันนะครับกับทุกๆการสูญเสียไม่ว่าคุณจะสูญเสียบุคคลที่รักไปเนี่ยนะมันรู้สึกว่ามันอ้างว้างและมันโดดเดี่ยวท่านผู้ชมพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้คนอยู่เนี่ยตายทั้งเป็นก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วกันนะครับวันนี้จะออกไปไหนท่านผู้ชมก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับนะสวมแมส2ชั้นล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับส่วนคนที่ต้องไปทำงานในสถานที่ปิดอากาศปิดอย่างเงี้ยก็รบกวนครับระบายอากาศทุกครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะฮะเปิดประตูเปิดหน้าต่างระบายอากาศนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีแล้วก็เพื่ออากาศที่ดีนะไม่มีโควิดปนเปื้อนในอากาศนะครับดูแลรักษาตัวเองครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ